สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เราจะมาดูพิธีการทำเฟื่องฟ้านะครับทำบอนไซเฟื่องฟ้านะครับ เราจะทำจากต้นสดๆเลยนะครับ อันนี้ก็เจอมุจลินต้นหนึ่งนะครับ ซึ่งใหญ่มาก เป็นพุ่มที่ใหญ่มาก เป็นพุ่มที่ใหญ่มาก เราจะพามาดูเลยนะครับ ผมว่า จากกอที่เป็นแบบนี้ที่โคนเป็นแบบนี้นะครับ เริ่มต้นทำยังไงจากมือใหม่ๆเลยนะครับผมนะครับสำหรับท่านที่มีจิตใจรักบอนไซนะครับ เรามาทำกันเลยนะครับ โอเคนะครับผมนะครับก่อนอื่นเราก็ต้องถางก่อนนะครับ มาดูอุปกรณ์ของเรานะครับ ก็จะมีเลื่อยนะครับ ของผมเป็นเลื่อยบางตอนะฮะ มีกรรไกรกรรไกรก็เป็นกรรไกรตัดกิ่งนะครับ เป็นกรรไกร เลื่อยกรรไกรแล้วก็พ้านะฮะ มีด แล้วก็จอบ เสียมนะครับ อุปกรณ์ก็มีง่ายๆนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับแล้วก็ ตัดกิ่งที่ไม่จำเป็นออกก่อนนะครับผม ตัดกิ่งที่ไม่จำเป็นออกก่อนนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับผม ครับมาถึงขั้นตอนการตัดกิ่งที่ไม่จำเป็นออกฮะ ถาง ตอนนี้เราถางออกแล้วเพื่อจะดูโคนต้นครับท่านผู้ชม ถางก่อน โอ้กว่าจะถางเสร็จ รอขั้นตอนการถางก่อนนะครับ นี่ดูกอก่อน ผมกอ ดูฟอร์มก่อน เดี๋ยวเอากิ่งออกหมด เราจะได้ดูนะครับผมว่ามันเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ก็ตัดกิ่งที่ไม่จำเป็นออก ก่อน กิ่งก็สามารถเอาไปชำต่อได้เลยนะครับตอนนี้ กิ่งชำ แต่ผมนะผมชอบการขุดตอมากกว่า มันมีเสน่ห์ นะฮะ อันนี้ไม่น่าจะต่ำกว่า10ไม่ต่ำกว่า10 ปีครับผม ตอนนี้ เกือบ15-16 ปีนั่นแหละเพราะผมมา อยู่ใหม่ๆก็10 ปีแล้ว ก็ยังเห็นนะครับ ตรงนี้ ก็ยังเห็นอยู่ น่าจะ15-16 ปีเนี่ยประมาณนี้นะฮะเกือบ20 ปีครับผม ขั้นตอนนี้เป็นการ ตัดกิ่งออกแล้วนะครับท่านผู้ชม เราก็จะเห็นแต่ตอ โอ้ยเหนื่อยหอบอะไร นะครับ อันนี้ก็คือตอนะครับ ขั้นตอนที่2นะครับก็คือเราก็จะ ซ่อมตอ การตัดเอากิ่งที่ไม่จำเป็นออกนะครับก่อนที่เราจะขุดนะครับผม ตอนนี้ กิ่งเบื้องต้นตัวไหนที่ไม่จำเป็นเนี่ยเราตัดออกได้เลยนะครับผม ตัดออกได้เลยนะครับ ครับ เรามาซ่อมตอก่อน เริ่มเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ กิ่งไหนที่ไม่จำเป็นเราก็เคลียร์ เอาเศษ เพื่อที่จะดูลักษณะของตอเขาก่อน นะฮะกิ่งไหนไม่จำเป็นเอาออกก่อน เราก็จะซ่อม มันก็จะเริ่มเป็นรูปเป็นร่าง นะฮะ ชมเขาก่อน ไหนดูซิคุ้มกับค่าเหนื่อยไหม นะฮะ ดูฟอร์ม สายขุดบอนไซสายขุด เฟื่องฟ้าสายขุดนะฮะ ผมชอบ บางคนก็ชอบสาวิตรีนะครับแต่ว่าเฟื่องฟ้าธรรมดามันก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของมันนะฮะ สาวิตรีก็ มีเอกลักษณ์อีกแบบหนึ่ง แต่เฟื่องฟ้าทั่วไปมุจลินหรืออะไรต่างๆเขาก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขานะฮะ อันนี้เราเอาเศษวัสดุออกก่อน เศษที่ไม่จำเป็นนะฮะ โอเคเบื้องต้นก่อนก็ประมาณเท่านี้ โอ้ครับผมขอบคุณมากครับ ขั้นตอนการเอากิ่งที่ไม่จำเป็นออกนะครับผม กิ่งไหนที่ไม่จำเป็นเราก็ใช้เลื่อยบางตออย่างกิ่งนี้นะครับไม่จำเป็นนะฮะ กิ่งนี้ไม่จำเป็นนะครับแล้วก็ตัดเลย ค่อยๆนะครับ เห็นไหมฮะ กิ่งที่ไม่จำเป็นตัวนี้มันซ้อนกันนะฮะ ตามหลักบอนไซแล้วเขาจะไม่ให้กิ่งมันซ้อนกันแล้วก็ตัดออก นี่ ตัวข้างล่างก็สูงเกินไป ตัวนี้ก็ ตัดให้มันเป็นศิลปะ เลื่อยไม่คมนะครับผม ตัดยากหน่อย ค่อยว่ากันทีหลัง ตัวไหนที่ไม่จำเป็นแล้วก็ตัด อันนี้ค่ะตัด กิ่งนี้นะคะ กิ่งนี้ไม่จำเป็น ตัดออกเลย ครับ คัดไซส์กิ่งที่ไม่จำเป็นนะครับเราก็จะตัดไปเรื่อยๆนะครับผม นะครับ ตัดไปเรื่อยๆตัดไปเรื่อยจนกว่ามันจะหมดนะครับผม ตอนนี้นะครับท่านผู้ชม เราตัดแต่งกิ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคไหมครับเนี่ย ดูดีขึ้นมาไหมครับผม จากภาพแรกๆที่เราเห็น เป็นโกนะฮะ ตอนนี้เราได้คัดกิ่ง ที่ไม่จำเป็นนะฮะโอ้ คัดกิ่งที่ไม่จำเป็นออกแล้ว ข้อดีของการคัดกิ่งคาตอเนี่ยก็คือว่าตอมันไม่โยกนะครับเวลาเราเลื่อย มันไม่โยกนะครับ นี่เราเบื้องต้นเราตัดออกมาแล้วนะฮะ ตัดออกมาแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาขุดนะครับผมนะฮะหาเริ่มวิธีการขุดเลย นะครับ ขุดเนี่ยแล้วก็ หาสันรากมัน นะฮะ ดูสันรากมันนะฮะ ก็ตี นับออกมาจากโคนต้นก็ประมาณสักคืบหนึ่งนะฮะ จากโคนต้นก็ประมาณสักคืบหนึ่ง คืบหนึ่งก็ประมาณนี้คืบหนึ่งก็ประมาณ20เซนนะฮะ ครับแล้วก็จะขุดประมาณนี้ นะคะ ทำแนวไว้นะครับ ขุดประมาณนี้ ทำแนวไว้สักข้างละ20ข้างละ20นะครับ นี่ขุด ตีกรอบลงไปสัก20เซน ตีกรอบ อันนี้ก็คือแนวที่เราจะขุดลงนะครับ แนวที่เราจะขุดลง ครับทำรอบต้นเลยนะครับผม ก็ประมาณ20เซน ทำแนวขุดไว้ แล้วก็ขุดเลยนะครับผม ไม่ต้องหาสันรากไม่ต้องหาอะไรมันนะครับ เอาออกข้างละ20เซนพอโอเคครับรอดูนะครับขุดต่อไปผู้ชมครับ เราได้ขุดไปสักพักหนึ่งแล้วนะฮะ ถามว่าลึกประมาณไหนนะคะ ขุดรอบ ข้างละประมาณ20เซนนะครับลึกจน เลยรากแขนง นะครับ เลยรากแขนงลงไปนะฮะ ประมาณสัก10เซนนะครับ คือตัดรากมันเสร็จหมดก่อนนะครับ ขุดเสร็จแล้วก็ตัดรากแล้วค่อยงัดขึ้นมาเคาะดินออก นะคะ ตอนนี้ก็ตัดรากไป 3-4 รากแล้วนี่ก็รากตัวนะ นะคะ ขุดเลยลงไปอีกนิดนึงนะครับ ขุดลึกประมาณนี้นะครับผม ขุดไปเรื่อยๆนะครับ พอขุดเสร็จแล้วก็จะค่อยมาดูการงัดนะครับ นะครับรอผมขุดเสร็จก่อนนะครับใช้เวลาขุดก่อนแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บนานหน่อย ขุดเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชม เรามาลุ้นกันมาดูนะครับผม ว่าตอที่เราขุดที่เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ นี่ มาแล้วนี่ กว่าจะงัดขึ้นมาได้ อันนี้ขุดเสร็จตัดรากแล้วนะครับผม เราก็จะเอาขึ้นมาตกแต่งอีกทีหนึ่ง ขั้นตอนการขุดเสร็จแล้วก็งัดกันเลยนะครับตุ้มแตก หาเฟื่องฟ้าไม่จำเป็นต้อง ห่อตุ้มนะครับผม เราเอาดินออกได้เลยนะครับติดง่ายนะครับ แต่ไม้ชนิดอื่นนะครับไม้ชนิดอื่น ติดตุ้มนะครับ แต่เฟื่องฟ้านี่ไม่ต้องติดนะครับ ได้ขึ้นแล้ว ขุดตั้งแต่เช้านะครับผม นี่สับรากแล้วเราขึ้นไปตกแต่งราก ขั้นตอนต่อไปคือการตกแต่งรากครับ รอสักพักหนึ่งครับเดี๋ยวผมย้ายเข้าร่มก่อนแดดร้อน ท่านผู้ชมครับ เราลากขึ้นมาจากหลุมแล้วครับผู้ชม มาดูความงามของเขา อันนี้ก็เป็น ต้นที่มีความคลาสสิกไปในตัวมากเลยนะครับผม เสียดายผมสับรากไอ สับรากมันไอ้นั่นเกินนะฮะ สับรากมันสั้นเกินนะฮะ นี่เราก็มาดูการตัดแต่งนะครับ กิ่งข้างบนก็ตัดแต่งก็โอเคแล้ว เป็นดอกซากุระนะครับสีสวย กิ่งข้างบนแล้วก็ตัดแต่งแล้วนะครับ กิ่งข้างล่างก็เอาดินออกก็มาตัดแต่งกิ่งก่อน ตัดด้วยความ อ่อนโยนนะครับ กิ่งไหนที่มันขี่กันนะฮะอย่างเช่นกิ่งนี้นะฮะ มันไขว้กันนะมันไม่สวย แล้วก็ตัดออกเลยนะครับ แต่ลักษณะไหนดี ตัดให้มันชิดเข้ากับโคน เดี๋ยวค่อยมาแต่งแผลเอา ว้ายแผลไม่สวยเลย แผลไม่ค่อยสวย แล้วค่อยเอาไว้นั่นมาตกแต่งเอานะคะ ดินก็เคาะออก ดินก็เคาะออก เอาดินเก่าออกนะครับ เดี๋ยวเราค่อยเอาดินใหม่ออก กิ่งไม้รากเก่ารากของเขา พลิกมาดูอีกด้านหนึ่งก่อน อึ๊บตึงเอ้ยเป็นยังไงบ้างอีกด้านนี้ อีกด้านนี้ดินยังเยอะอยู่ ดินยังเยอะอยู่ครับด้านนี้ นี่ เอาดินออกก่อน เคาะดินออกก่อน เศษใบไม้อะไรที่ไม่จำเป็นนะคะ ใช้มือแงะนะครับ ใช้อุปกรณ์อย่างอื่นกลัวมันจะไอ้นั่น โอ้โห ออกมาอย่างแจ่มเลยครับละ ขูดดินออกก่อนเพื่อที่จะ เห็นตำแหน่งที่จะต้องตัด แล้วก็ไปฉีดล้าง อันนี้เราอยู่ภาคสนามอยู่นะครับเรายังไม่ได้อยู่ในบ้าน เราก็ตกแต่งเบื้องต้นก่อนนะฮะ เอาดินที่มัน หนักๆออกก่อน ขูดก็เบาๆนะครับผมระวังมันเกิด เปลือกมันแตกนะฮะ มันจะไม่สวยนะฮะ อันนี้เสียดายรอยสับ รอยเสียม นี่ ตรงไหนที่เป็นกิ่งที่มันจะเป็นนะฮะแล้วก็เอาออก คัตเตอร์ผมเอามาไว้ตรงไหนไม่รู้ นี่ค่ะ ตรงนี้จำเป็นไหม ดูก่อนนะคะ กิ่งเล็ก พอได้ไหมท่านผู้ชมต่อ ฟอร์มแบบนี้ ตอนนี้ก็คือเราเอาดินก่อน เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ว่าเอาดินออกเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมมาถึงบ้านแล้วนะคะ มาถึงบ้านแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือการลงกระถาง อันนี้เราได้ตัดแต่งเบื้องต้นแล้วนะฮะ นี่เราก็มาลงกระถาง กระถางนี่ผมใช้ยางรถยนต์นะคะ กระถางแต่ละอันเนี่ยผมใช้ยางรถยนต์เนื่องจากมันทนทานนะฮะ ทนทานมากเลย ขึ้นตอกอืดเนี่ยตัวนี้เป็นไฮไลท์ ซากุระ ขึ้นมา บนตอ ขึ้นมาบนตอแล้ว พอได้ไหม ตอก็กิ่งขาดแล้ว ตอนั่ง ตรง ดูว่ามันตรงไหมโอเคมันตรง นะคะแล้วก็หาดินมาใส่ก่อนอื่นก็ดินรองพื้นก่อน เดี๋ยวจะหาวัสดุมารองพื้นก่อน เตรียมกระถาง โอเคครับเดี๋ยวหาวัสดุมารองพื้นก่อนแป๊บนึง โอเคนะครับได้วัสดุรองพื้นแล้ว เราก็ทำรูระบายน้ำให้มัน โอเค ประมาณนี้ ทำรูระบายน้ำ เจาะทำรูระบายน้ำ ขั้นตอนต่อไปก็ใช้ดินรองพื้น ดินนี้ของผมนี่จะใช้ดินขุยไผ่ นะครับเพราะว่ามันป้องกันโรครากเน่า มันมีเชื้อราไตรโคเดอร์ไมน์ นะครับนี่เลยวัตถุดิบของผม เนี่ยค่ะ ใช้ดินกอไผ่ อันนี้เป็นดินกอไผ่ มันจะอุ้มน้ำได้ง่ายกว่านะครับ อุ้มน้ำได้ง่ายกว่าแล้วก็มันจะมีสารอินทรีย์วัตถุ ใบไผ่เขาสะสมมานะครับ เอาไปรองพื้นก่อน ดินขุยไผ่ ใบไผ่เขาทับถมมา เราได้เตรียมดินมาแล้ว ขั้นตอนการใส่ดินนะครับ เราก็เอาดินใส่รองพื้นนะครับ รากไผ่อันนี้ก็เอาไว้แบบนี้แหละ ไม่เอาออกนะครับมันเป็นอินทรีย์วัตถุนะฮะ โอเคใส่แล้ว เดี๋ยวสักพักเราก็จะยกตัวนี้ขึ้นนะคะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งรอแป๊บนะครับ เดี๋ยวผมจะยกขึ้นมา เราไม่มีคนถือกล้องนะครับ เอาเป็นว่าผมจะยกขึ้นแล้วกัน ขึ้นก็ดีไซน์หันซ้ายหันขวาว่าจะหันหน้าไปทางไหน นะคะ โอเค ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญคือเราต้องรู้ว่าจะเอาทางไหนเป็นหน้าไม้นะครับ เป็นข้างหน้าของต้นไม้นะครับ เราจะเอาทางนี้นะครับ ดูสรีระของเขานะครับ ทางคือหันทางด้านกว้างนะครับ ออกถนน ตัวนี้เป็นถนนก็คือจุดที่คนจะเห็นนะคะ ถ้าเราหันทางมุมแคบๆไป มันก็จะโชว์แค่ตัวนี้นะคะ เราต้องหันทาง ด้านกว้าง ไม่ทางนี้ก็ทางนี้นะคะ เนี่ยผมต้องเลือกแล้วล่ะ ว่าจะใช้ทางไหนนะคะ ทางนี้ก็สวยไม่แพ้กันนะคะ แต่ ทางนี้ เราจะเอาทางไหนนะครับ โอเคผมเอาทางนี้แล้วกันนะคะ ทางนี้แล้วกัน แต่ผมจะยกแล้วนะครับ โอเคยกอันนี้คือยกขึ้นกระถางแล้วนะครับ ดูมีสง่าราศีไหมครับท่านผู้ชม เราจะเดินดูรอบๆนี่ โอเค การดีไซน์กระถางนะครับ เราจะต้องดูว่าตรงไหนมันให้นั่นนะฮะ คือฝั่งแต่ละฝั่งของกระถางเนี่ย มันจะต้องเท่ากันนะคะถ้าฝั่งนี้กว้างก็ต้องขยับมาอีกฝั่งนี้อีกนิดนึงนะคะ ขยับมาฝั่งนี้นิดนึง ตัวนี้กว้างนะครับระยะห่างก็จะเท่ากัน ถ้าฝั่งนี้ชิดนะครับ ฝั่งนี้ก็จะต้องชิดนะครับ โดยรวมๆแล้วนะครับ มันจะให้ต้นไม้อยู่กึ่งกลางนะครับ มันจะได้สมดุลกันนะฮะ ตอนนี้ก็ เป็น ว่าสมดุลพอประมาณแล้วนะครับ เราก็จะเอาดินเทใส่นะครับ เอาดินเทใส่ให้มันเต็มนะครับ แล้วเราก็ตัดขอบกระถางก็มาตกแต่งกระถางอีกทีนึง อันนี้เบื้องต้นนะครับ เราจัดทรงนี้นะครับ แล้วก็เอาไปฉีดน้ำ ตอนนี้ ฉีดใส่ รอแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเราเอาดินใส่ให้มันเต็มก่อน นะครับ ใส่ดินก่อนนะครับ ขั้นตอนการใส่ดินนะครับ การใส่ดินก็ เสร็จสิ้นแล้วนะครับ แล้วก็มาตัดตกแต่งดิน ตกแต่งดิน ตกแต่งหน้าดินในขอบกระถางนะครับ คือทำยังไงล่ะให้มันดูดีขึ้นนะครับ ให้มันดูสวยขึ้น แล้วก็ทำไปเรื่อยนะคะ ใส่ดินเสร็จเราก็จะรู้ตำแหน่งของต้นไม้นะครับ ว่ามันอยู่ตรงไหนนะคะ กิ่งไหนสมควรที่จะตัดออกบ้างนะครับ เราก็มาดูอีกทีหนึ่ง ลากมันมาใส่ตรงนี้หมดเลย นะครับเห็นไหมครับ ตำแหน่งมันโผล่ ตัวนี้รากนี้ไม่จำเป็นนะครับ ไม่จำเป็นหาอาหารไม่ได้ ตัดทิ้งเลยตอนนี้ เอาดินลงก่อน นะฮะ ตัวนี้ โอเค อันนี้ดิน ลงแล้ว ตัวไหนไม่จำเป็นเราตัดออกเลยนะคะ ตัวนี้มันหงำเพื่อนนะครับภาษาบ้านผมเขาเรียกหงำ คือมันมาแย่งซีนเพื่อนนะ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ด้วย ตัวนี้คงจะเอาออกยากนะครับ ปล่อยไปเอาแต่ตัวนี้แล้วกับตัวนี้นะครับ แป๊บนึงโอเค ตัดออกก่อน นี่และ ตัวนี้ออกยังไงดีนี่ ตัดตัวนั้นก็เสร็จแล้ว มาแย่งซีนเพื่อน ตัดตรงนี้แล้วกัน ให้มัน ยังไม่ขาด โอเค ขาดแล้วเดี๋ยวคัตเตอร์มา ตกแต่งแผลอีกทีหนึ่งอีกรอบหนึ่ง ดูดีขึ้นมาไหมครับ ดูดีขึ้นมาไหม ตรงนี้ โอเค ล้างแล้ว ตัวนี้ก็รู้สึกจะ เป็นกิ่งไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่แต่ก็เก็บมันไว้ นะครับจริงๆแล้วตามหลักบอนไซตัวนี้ควรจะออก มันเกะกะเพื่อน นั่นบัง อันนี้ใส่ดินแล้วก็ตกแต่งเบื้องต้นแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ฉีดน้ำล้างนะครับ ล้าง ขูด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 นะฮะ ตอนนี้ เราก็มาดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ตรงไหนควรจะเอาออกเนี่ย ตอนนี้ก็ควรจะเอาออก ไม่มีประโยชน์ตัวนี้ โอเค ออกแล้วนะคะ ตัวที่ไม่มีประโยชน์ออกหมดแล้วนะคะ โอเคนะครับใกล้จะเสร็จแล้วครับท่านผู้ชม อันนี้ก็ลงกระถางแล้ว ขั้นตอนการลงกระถาง ตกแต่งอะไร ขั้นตอนการลงกระถาง ตัวไหนที่มันไม่จำเป็นเอาออกเลยนะครับ ซ้อนกันกับกิ่งหลัก ตัดทิ้งเลย นะครับ ดูรอบๆเช็คความเรียบร้อยนะคะ เช็คความเรียบร้อยก่อน ตัวนี้มันตัดยังไงเนี่ย ปกติเขาจะตัดจำนะคะ โอเคนะคะ เสร็จแล้วนะครับ รากไผ่ โอเคขั้นตอนต่อไปล้างน้ำนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมล้างน้ำให้ดู เราล้างน้ำออกดูนะครับ ล้างเอาเศษดินนะคะ มาดูซิว่าเขาจะเป็นยังไงบ้าง โอ้ นะคะอาบน้ำ เขาเรียกว่าอาบน้ำนะ ดึงดึงดึง แล้วก็ล้างน้ำธรรมดาทั่วไปนี่แหละค่ะ สีขาวๆเชื้อราหรืออะไรไม่รู้ ล้างน้ำให้เขา ขัดสีชวีวันนะฮะ ในระหว่างที่รดต้นนี้แล้วก็รดต้นอื่นไปก่อนนะฮะ รอให้น้ำมันซึมลงในดิน นะฮะ เห็นสรีระเขาแล้ว สวยไหมครับ พอได้เนาะผมว่า นะฮะบอนไซ โอเคครับ เดี๋ยวรดน้ำเสร็จเดี๋ยวผมมาถ่ายให้ดูใหม่ เก็บงานเรียบร้อยแล้วนะครับรดน้ำแล้วนะฮะ เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมนะฮะ เก็บรายละเอียด ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เก็บรายละเอียดให้ครบนะฮะ เก็บรายละเอียดให้ครบนะฮะ ตัวไหนมันไม่สวยก็ตัดออกนะครับ ล้างน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ รอตากแดดนะฮะ โอเค นะคะ ครับ เป็นยังไงบ้างครับ เป็น เสร็จสิ้นการทำบอนไซนะครับผม เราจะมาตามดูอีก ก็ในคลิปต่อไปนะครับผมว่า หลังจากที่ลงแล้วนะครับ กี่เดือนน้องถึงจะออกดอกนะครับผม นะคะเขาถึงจะออกดอก นะครับ ฟอร์มถึงจะมานะคะโอเคครับผมครับเจอกันคลิปต่อไปเนาะนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อ พี่น้องชาวบอนไซนะครับมือใหม่นะครับที่หัด เล่นบอนไซ หลายๆท่านนะครับผม โดยไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นทำยังไงดีค่ะก่อนอื่นก็ขุดมาเลยนะครับผม นี่ผมก็สร้างรายได้จากการขายตอเฟื่องฟ้านะครับ อันนี้เป็นละ เสร็จร้อยก็รอออกดอกนะคะ ของผมพอออกดอกแล้วก็ สร้างรายได้นะคะ ก็มีรายได้นะครับ ต้นหนึ่งผมก็ขายหลายตังค์อยู่นะคะ แต่ละต้นแต่ละต้นของผม ก็เอามานะคะ ก็ขุดจากตอนี่แหละครับผมมาสร้าง นะครับเดี๋ยวเรามาติดตามดูในขั้นตอนต่อไปเนาะนะคะ ครับ